ฮัลโหล มาอีกแล้ว วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำแป้งสำหรับคนที่เป็นสิว แล้วก็ถามกันมาเยอะมากๆเลยว่าสามารถซื้อง่ายแล้วไม่ทำให้เป็นสิวเนี่ยสามารถใช้แป้งตัวไหนได้บ้าง ก็จัดให้ตามคำขอเพราะตอนนี้เอามารีวิวเพราะตัวเองใช้จริงๆด้วยเดี๋ยวจะทาให้ดูเลยนะ ว่าใช้จริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้แป้งหก ใช้จริงๆนะจะเธอฉันไม่ได้มโนว่าฉันจะ นี่ใช้ปลอม ก็ เป็นตัวแป้งที่ใช้อยู่ปัจจุบันแล้วก็ด้วยเนื่องจากที่แบบว่าขี้เกียจไปซื้อ pre-order ต่างประเทศหรือว่าฝากเพื่อนซื้อเพราะว่ามันจะมียี่ห้อหนึ่งที่เคยใช้ก็คือ Bio Naturel มันจะมีหลายๆสีอะแต่ตอนนี้มันหมดไปก็ใช้ตัวนี้พลางๆไปก่อนก็เป็นตัวที่ใช้ดีเหมือนกันแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มก็เป็นแป้งที่นุชาเชียร์อีกแบรนด์หนึ่งก็คือของพรนั่นเอง ตัวนี้ก็ชื่อพร Magic Powder Cool Blue ก็จะเป็น แป้งสำหรับคนที่เป็นสิวผิวหน้ามันเพราะว่าแป้งเนี่ยจะเป็นเนื้อสีฟ้าอ่อนๆจะมาเทให้ดูกันเนาะ เนี่ยจะเป็นเนื้อสีฟ้าอ่อน เนี่ยจะเป็นเนื้อสีฟ้าอ่อนๆซึ่ง เวลาทาไปบริเวณหน้าของเราเนี่ยก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้น ก็เมื่อกี้ก็ทาเทสให้ดูกันแล้วเนาะว่ามันทำให้ลดความมันบน ใบหน้าแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวเพิ่มแล้วก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปเพราะตกกระป๋องละไม่กี่ไม่เกินสามสิบนะประมาณยี่สิบกว่าบาทปะจำราคาไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าชอบซื้อมาแบบว่านานแล้วก็กว่าที่จะเอามารีวิวเนี่ยก็ทิ้งใบเสร็จไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> อะไรแบบนี้ส่วนประกอบสำคัญก็จะเป็นทัลคัมแล้วก็ไทเทเนียมไดออกไซด์ไดออกไซด์ก็จะเป็นสารสกัดเอ้ยเขาเรียกว่าเป็นสารที่ทำให้ป้องกันแสงแดดแล้วก็ซิงค์ช่วยเอ่อลดความมันเนาะก็เป็นแป้งอีกตัวหนึ่งที่ไม่ทำให้อุดตันล้างออกง่ายแล้วก็หาซื้อง่ายคนเป็นสิวเนี่ยใช้ได้สำหรับคนที่ถามมาว่าถ้าเป็นสิวหนักๆเนี่ยใช้ได้ไหมหรือว่าผิวบางผิวอ่อนแอหนูแพ้ค่ะหนูมันมีน้ำหอมหรือเปล่าถามว่าตัวนี้มีน้ำหอมไหมมีแน่นอนเพราะว่ากลิ่นมันออกได้ชัดเลยว่ามันเป็นมันมีส่วนผสมของน้ำหอมอะ สำหรับคนที่จะว่าจะแพ้ไหมก็ต้องทอลองเทสกับหน้าผากหรือว่าบริเวณใดบริเวณหนึ่งบนใบหน้าก่อนว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าอันนี้ต้องตอบตอบไม่ได้ทีตอบไม่ได้จนกว่าที่เราจะใช้เองนะ แล้วก็สามซื้อได้ที่ไหนบ้างตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นเซเว่นบิ๊กซีอ๋อ <laughs> มีทุกอย่างอะเดินไปหน้าปากซอยแล้วเจอร้านไหนก็ไปถามมันดูได้ว่ามันมีแป้งพรแบบนี้ตลับกระปุกสีฟ้าแบบเนี้ยขายหรือเปล่าแต่ส่วนมากมันมีขายนะเธอแบบนี้เลย <laughs> ก็ราคาถูกมากแล้วก็น้องๆใส่ๆไปทีนสำหรับคนที่เป็นสิวสิวเยอะเยอะมากก็ใช้ได้นะแต่ถ้าสมมติว่าระบมมากหรืออักเสบมากพี่เอ่อนุ้ยฮาเนี่ยแนะนำให้งดใช้ก่อนจนกว่าสิวของเราเนี่ยจะดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วทีเนี้ยก็สามารถใช้ได้อ้อ ลืมเตือนไปอีกอย่างหนึ่งการทาแป้งซ้ำบ่อยๆหรือว่าบ่อยๆเกินไปเนี่ยทำให้เกิดการอุดตันได้แม้ว่าผลิตภัณฑ์เนี่ยเขาจะเขียนบอกว่าไม่อุดตันก็ตามมันเหมือนกับว่าว่าผิวของเราเนี่ยเป็นปกติแล้วทีเนี้ย เราเอาแบบว่าแป้งไปอัดอัดอัดรูขุมขนเยอะเกินไปอ่ะก็คือแบบทาแป้งซ้ำบ่อยก็ทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขนได้เช่นเดียวกันก็คือถ้าสมมติว่าใครจะใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้เช้า เอ่อเย็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าควรที่จะซับหน้าก่อนไม่ควรไม่ควรที่จะแบบว่ามันเยอะมากแล้วก็ไปทาเลยอาจจะทำให้เกิดการอุดตันได้หลังจากที่เราทาแป้งแล้วเนี่ยควรจะล้างหน้าให้สะอาดหรือว่าใช้ cleansing water หรือว่า cleansing milk ในการเช็ดออกไม่ควรที่จะใช้ cleansing oil หรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่า เขาเคลมว่าหรือว่า ingredient หรือว่าส่วนผสมหรือว่า เอ่อเขามีคุณสมบัติที่จะบอกว่าทำให้ ช่วยทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกหรือว่าทำให้ไม่เกิดการอุดตันอะไรแบบนี้ก็จะควรที่จะใช้เลือกใช้แบบนั้นหลังจากที่เราใช้แป้งตัวนี้นั่นเองก็เป็นแป้งตัวหนึ่งที่นุชาได้แบบว่าทดลองแล้วไม่ทำให้อุดตันเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้เกิดสิวใหม่เพราะว่าผิวของนุชาช่วงนี้ไปทำเลเซอร์มาใหม่แล้วก็ผิวเนี่ยค่อนข้างที่จะแดงใช่ป่ะแล้วทีเนี้ย ผิวมันก็ sensitive ดังนั้นนุชาเคลมไว้แล้วว่าสำหรับผิวนุชาเนี่ยไม่ทำให้เกิดการอุดตันเพิ่มดังนั้นหลายๆคนที่เป็นผิวแพ้ง่ายแบบนุชาเนี่ยอาจจะใช้ได้นะก็ลองไป test กันดูวันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไปหาซื้อมาใช้ลองดูกันนะครับถ้าสมมติว่าใครใช้แล้วชอบไม่ชอบยังไงอะไรเงี้ยก็มาคอมเมนต์กันได้เพื่อที่เพื่อนที่จะทุกคนเพื่อนที่แบบว่าตามหลังเรามาเนี่ยจะได้ดูกันว่ามัน work จริงหรือเปล่าก็ฝากกด ติดตามช่องด้วยนะกด subscribe channel อ่ะเพื่อที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพวัยรุ่นความสวยความงามเมาส์มอยอะไรเงี้ยกันได้วันนี้ชาขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากถึงคิดถึงทุกคนนะครับบ๊ายบายครับ